วันนี้น้องมดมาเจอสภาพห้องน้ำนะคะ มีทั้งคราบฝังลึกคราบสกปรกเจอแบบนี้นะคะ
ตก
ไม่ล้างทำความสะอาดไม่ได้แล้วค่ะยิ่งไปเจอรีวิวนะคะ
ค่ะ
น้ำยาล้างสุขภัณฑ์แบรนด์โลกิสก็เลยซื้อมาลองใช้ดูนะคะ
ที่
ว่าจะเห็นผลจริงไหมแค่ราดน้ำยาลงไปนะคะ
ไหม
ไม่ต้องใช้แปรงขัดเลยค่ะ แต่ถ้าหากเป็นคราบฝังลึกแน่นนะคะ แนะนำให้ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีน้องมดทิ้งไว้
นี่ค่ะ
สิบห้า นาทีนะคะ ใช้น้ำฉีดเอาก็คือสะอาดเลยชอบดีไซน์ขวดเขามากเลยนะคะ
น้องมด
สามารถเข้าตามซอกซองได้หมดเลยร่องพื้นเล็กๆนะคะ
ตาม
น้ำยาก็เข้าถึงค่ะ แล้วก็ขวดนะคะ จับถนัดมือมากๆจากโถส้วมที่มีความสกปรกนะคะ
มาก
เจอน้ำยาตัวนี้ไปนะคะ คือสะอาดเลยแทบจะไม่ต้องออกแรงเลยนะคะราดน้ำยาทิ้งไว้เจอรีวิวใน
ค่ะ น้องมด
TikTok เยอะมากค่ะ อดใจไม่ไหวนะคะ ก็เลยต้องซื้อมาลองเลย แต่สิ่งที่ได้คือจึ้งมากค่ะ
ค่ะ
คราบฝังลึกคราบสกปรกนะคะ ออกหมดคราบไหนที่ฝังลึกจริงๆนะคะน้องมดแนะนำให้ทิ้งไว้
เลย
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะดูกันค่ะตามพื้นนะคะ
มา
มีขี้ตะไคร่นะคะ น้ำยาตัวนี้นะคะ จะช่วยได้หรือเปล่าช่วงนี้หน้าฝนนะคะ
ยิ่ง
ตามกำแพงตามพื้นนะคะ ก็จะมีขี้ตะไคร่ค่ะทุกคนน้องมดราดน้ำยาทิ้งไว้ประมาณ
ว้าว
สิบห้า นาทีนะคะ เอาน้ำมาฉีดก็คือขี้ตะไคร่ออกหมดจดเลยค่ะค่ะยังพิสูจน์ให้ดูไม่พอนะคะ
ยัง
นี่เลยขี้ตะไคร่เต็มไปหมดเลยนะคะเป็นคราบที่ฝังลึกจริงๆนะคะน้องมดทิ้งไว้
อันนี้
ยี่สิบ นาทีเลยสรุปคือน้องมดไม่ได้ออกแรงอะไรเลยนะคะ
ค่ะ
นอกจากฉีดพ่นน้ำไปอย่างเดียวเลยฆ่าเชื้อแล้วก็ยับยั้งเชื้อโรคได้
ช่วย
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ระวังของปลอมด้วยนะคะ
ค่ะ
กดในตะกร้าน้องมดได้ของแท้แน่นอนค่ะ